ว่าเอาไปกลางไว้หัวอันของหินเขาแล้วก็กวาดตัวนี้
ครับมื้อนี้ก็มากวาดนะครับ กวาดปลาพันแม่น้ำเหือง บ้านปะค้อยตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ
เอาไปลูก
แม่น้ำเหืองกั้นพรมแดนไทยลาวนะครับ มื้อนี้ก็มากวาดเขาเอิ้นว่ากวาดหินนะครับกวาดหินปลาพัน
ก็แถวก็แถว
กวาดแถวนะครับ โอ้โหปลาพันแม่ตัวบักใหญ่นะครับนะ ยกขึ้นหน่อย ใหญ่จังครับ จ้ะ ตัวเดือลายโอ้บกแซบกับครับบกใส่เกลือใบตองนะครับ ตัวใหญ่นะครับกวาดเอา
มาเอาตะกร้ามาใส่ เอาถุงเราอะถุงเขียวเรายังไม่ได้เอามาใช่ไหมเอาถุงยางมา
ยัง ใส่นี่ได้ไหม
ได้ มันจะทับปลาผันนะ
นี่ครับ นี่ครับ ห้าไปเฮละน้อยเฮละน้อยครับ ก็ใช้เวลาได้ก็ได้ไล่นะครับ ห้าจังหน่อย กิโลละเป็นพันนะครับปลาพันนะกิโลนึงประมาณ 1,000 บาทนะครับ
น่าจะไม่น่าจะมากกว่านั้นเพราะว่ามัน50 บาทนี่จะได้ประมาณ 30 กว่าตัว
มื้อนี้ก็วันที่28 กุมภาพันธ์ 2564วันอาทิตย์นะครับ ก็มาซ้อนปลาพันกัน
เพราะว่าปลาผันนี่หาไม่ได้ถึงโลหรอกมันเยอะมันได้มันได้พ่อมันย่าง
ผมก็ เอาด่างเขี้ยวมากางไว้ครับเอาหินทับนะครับหินทับแล้วก็
น่าจะตามมันมาเล่น
คอยล้อมเข้าไป ให้ปลาพันเข้าไปในนี้นะครับเอาหินทับข้างบนไว้ ครับ เห็ดหินเป็นแถวเรียงแนวแบบนี้นะครับ เห็ดหินเป็นแถวเรียงแนวไว้ แล้วก็ต้อนปลาไปในด่างเขี้ยวนะครับ <coughs> ครับนี่เลย เป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับก็ได้แล้ว
มีปลาปลากระเป๋านะ
เฮ้ยแม่
ปล่อยเราไปก่อน นี่ได้บ้านละมุกอยู่เด้อ เนี่ย
ครับผมวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ